ครับวันนี้ก็เกี่ยว ข้าวล้มครับ ล้มเป็นบางที่นะครับ วันนี้เกี่ยวได้เร็วนะครับ เจ็ดเจ้านี้ก็ยี่สิบสามไร่นะครับ แล้วต่ออีกเจ็ดไร่ครับ เครื่อง เจ โอ แปด ซี เทอร์โบคู่นะครับ สองร้อยหกสิบแรงม้านะครับ เกี่ยวเครื่องไม่มีสะดุดครับ วันนี้ก็วิ่งสวนมาแล้วครับ อยู่ในการเก็บเกี่ยวนาปีนะครับ ช่วงนี้ก็ข้าวใกล้จะหมดนะครับ จะหมดฤดูการเก็บเกี่ยวของภาคอีสานนะครับ คงไม่เกินวันที่ยี่สิบนะครับข้าวหมดแน่ครับ ถ้าเลทไปก็อยู่ประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับคงจะเก็บหมด คงจะไม่มีข้าวเกี่ยวนะครับ นาปีของอำเภอบ้านด่าน เจอข้าวตั้งมั่งข้าวยืน มั่งครับ ข้าวล้มมั่งครับ สลับกันไปเพราะว่ามัน ต้นข้าวก็จะกรอบแล้วครับสุก จนงอมแล้วครับ ข้าวไม่ค่อยสดแล้วครับเพราะว่ามัน ข้าวสุกนานแล้วครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ